กราบสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับบีศูนย์ในช่องแงวมาปั่นนะทุกคนเออ ก็ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ bet หนึ่งนะครับไหลสักสามสิบไม้ลองเชิงมันก่อนนะขออนุญาตไหลชิวที่ฮาวายนะครับทุกคนเออเริ่มไปสักก่อนสิบไม้ดูเชิงมันก่อนว่ามันจะมายังไงนะทุกคน ผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่เป็นเลยอุ้ย มันจะมามันจะมาเชิงแบบว่าถ้าวายมันไหลมันก็จะไหลไปเรื่อยๆไหมทุกคนเออ อุ้ยดอกแรกก็มาสามสิบสี่ล้าน เกมฮาวายนะครับเกมฮาวายไม่รู้เกมไม่รู้เกมมันคือเกมยังไงนะแต่ก็ต้องลองเล่นดูนะครับเวลามันมานะเพื่อนผมบอกว่าเวลามันมาจริงนะเพราะตอนนี้อยู่ที่เวลาตอนสามทุ่มนะครับตอนสามทุ่มนะตอนนี้อยู่ที่ตอนตอนสามทุ่มห้านาทีนะครับตอนสามทุ่มห้านาทีนะก็ไหลชิวๆที่นิวยอร์กไปก่อนนะครับเก็บเงินไปก่อนนะเออตอนแรกต้องเก็บเงินไปก่อนพกทุนมาหนึ่งร้อยนะครับก็ต้องลองดูนะทุกคนเกมฮาวายมันไม่ได้เล่นยากนะผมว่านะ ถ้ามันมาถ้ามันมาปุ๊บเอ้ยถ้ามันมาปุ๊บเนี่ยวายเข้าอย่างงี้ใช่ปะ มันจะไหลชิวมันจะไหลชิว นี่อ่ะมันจะไหลชิวผมบอกแล้ว อุ้ยนี่อ่ะไหลชิวครบสี่หน้าสวยไหลชิว ไหลชิวจัดโอ้โห คิดว่าไหลชิวที่นิวยอร์ก พอถึงสองร้อยนะครับพอถึงสองร้อยผมจะเริ่มเปลี่ยน bet เป็น bet ห้านะครับ เพราะถ้าผมไม่รีบเก็บนะครับผมไม่รีบเก็บตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าเวลามันจะไม่มาแล้วนะเออเวลามันจะไม่มาแล้วอีกแป๊บเดียวอีกนิดเดียวนะทุกคนสามไม้น่าจะได้พอดีนะครับสองร้อย ก็ไหลชิวๆไปก่อน มันเป็นเกมทุกคนเกมใหม่อะนะเออเกมใหม่มันต้องรีบกอบโกยนะผมว่านะถ้าเกมใหม่นะเกมใหม่มันต้องรีบกอบโกยนิดนึงนะเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน เพราะแบบว่าเกมใหม่มันยังแบบว่าปรับอะไรไม่ลงตัวเท่าไหร่นะผมว่านะความรู้สึกของผมนะ เออเกมใหม่มันจะปรับอะไรไม่ค่อยลงตัวนะความรู้สึกของผม เออไม่เข้าฟรีก็ไหลแบบชิวๆไปก่อนนะอุ๊ยสกูตเตอร์มาสกูตเตอร์ยังไงสกูตเตอร์มาหนึ่งแต่ผมความรู้สึกของผมมันบอกว่าฟรีมันจะเข้ายากหน่อยแต่ผมอยากเห็นหน้าฟรีมันอะเออ ฟรีมันจะเข้ายากหน่อยนิดนึงนะแต่ก็ถ้ามันไหลชิวมันก็ไหลชิวเลยถ้ามันมีวายลงเงี้ย เออถ้าวายลงมาอย่างเงี้ย จับไหลเลยจับไหลเดอร์เลย จับไหลเดอร์เลย จับไหลเดอร์จับไหลเดอร์สี่ร้อยผมขึ้นเป็น bet สิบ เล่นง่ายๆทุกคนเล่นอย่างเงี้ยแหละต้องเล่นอย่างนี้นะครับ ต้องเล่นอย่างนี้นะถ้าแบบว่าอยากจะรวยรอดรวยล้านนะทุกคนก็ต้องแบบว่าอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับถ้าดูแล้วไม้สองไม้มันไม่ค่อยเข้านะครับก็เปลี่ยน bet ดูนะครับต้องต้องลองเปลี่ยน bet ดูนะครับอุ้ยเออสวยเรียบร้อยสับปะรดมาน้อง อุ้ยสับปะรดมาขอขอขอสับปะรดขอสับปะรดโอ้โหเต็มหน้าแล้ว ไหลชิวๆไหลชิวๆพอเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแล้วขึ้น bet ยี่เลย หยุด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 ขออนุญาตนะครับทุกคนขออนุญาตนะ โอ้ยขออนุญาตนะครับ โอ้ย ไหลชิวจัด ไหลไปเบ็ดยี่ เบ็ดยี่ต่อ ไหลไปยี่ต่อ อยากเป็นใหญ่แต่ใจต้องนิ่งนะครับอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง อืม อืมสวยน้อง อืมอืมเฮ้ย เอ้ยสวยหัวใจโอ้โหหัวใจมานะแตกล่าแตกล่า อืมสวย อือหือสวยจัด ถ้าวายมาเต็มหน้าแล้วหน้ากากมานะจับหลายบอกให้อืม เกือบแล้วไง พอ พออันไหนดอกนี้น่าจะประมาณ สองพัน ละ สวยอืม พอเราขยับเบ็ดสามสิบ ขยับไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าขยับไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆตั้งเป้าของตัวเองไปนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่ขยับนะครับผมจะเราจะไม่ได้แบบแตกล่าแตกล่าเนี่ยทุกคน มันจะออกมาแนวแบบว่าอืมมันจะออกแนวแบบว่าพวก พับจี เกม พับจี อะไรพวกเนี้ยทุกคน เกมฮาวายอ่ะแต่ผมว่ารู้สึกว่ามันมาจะมาดีกว่าอืมรู้สึกว่ามันจะมาดีกว่าตรงที่แบบว่าวายมันจะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับก็ไหลชิวๆที่หลิวชัยนะครับอืม ไหลชิวๆที่นิวยอร์กไปก่อนนะครับ เอ้ยสวยน้อง อืมเอ้ยสวยน้อง เห็นเนาะวายไอสกูตเตอร์มันจะมายากมากเลย โอ้โหมาเต็มหน้าปุ๊บมันไม่มาต่อว่ะทุกคน นะสกูตเตอร์มันจะมายากมาก แต่ก็ถ้ามันไหลมันไหลดีไงเวลาของมันคือมันเวลามันไหลดีจัดเลย ทุนหนึ่งร้อยผมปั้นขึ้นมา สามพันแปดร้อย แล้วอุ้ยสวย ทุกคนต้องเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งนะผมบอกแค่นั้นแหละอุ้ยอืมสวยน้อง อุ้ยสวยน้อง ไหลต่อไหมเออเนี่ยดอกนี้ไม่มาละดอกนี้ไม่มาละ สวยน้อง โอ้โห เข้าไป สองพันสองร้อย พอเราต้องขยับไปเรื่อยๆนะครับขยับไปเรื่อยๆแบบชิวๆไหลชิวไหลชิวไหลชิวที่นิวไหลชิวที่ฮาวายนะครับไม่ได้ไหลชิวที่นิวยอร์กนะครับไหลชิวที่ฮาวาย อืมใจเย็นน้องเออเอออืมสวยคิดว่าผมจะโดนแล้วไงเว้ยหน้ากากมาหน้ากากต้องมาแล้วจังหวะนี้ หน้ากากต้องมาแล้วเปล่า หน้ากากต้องมาแล้วเปล่า โอ้โหเนี่ยมันมาเต็มหน้าแล้วมันไม่ไหลต่อว่ะทุกคนมันไม่ไหลชิวที่นิวยอร์กเลยว่ะ อือหือโคตรอร่อย กินขนมเพื่อเพิ่มพลังนะทุกคนผมบอกว่ามันจะแตกรอบแตกรอบแน่นอนเฮ้ย สวยสับปะรด สับปะรดต้องมา สับปะรดต้องมาแล้วจังหวะนี้ สับปะสับปะรดต้องมาแล้วจังหวะนี้ยังไงสวย ไหลไปชิวๆก่อนนะครับ ถ้ามันยังไม่แตกแบบระวังเมกานะครับ ถ้ามันยังไม่แตกระวังเมกาก็ไหลชิวๆที่นิวยอร์กไปก่อน เออ ไม่ต้องสุกกระกายนะ ผมรู้สึกว่า bet เจ็ดสิบมันจะไม่ค่อยมานะครับ แต่ก็เราจะฝืนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อืมน้อง หน้ากากเกือบมา จังหวะเมื่อกี้ สวยกล้วยไม้ เอ้ยสวยมะพร้าว กล้วยไม้ โอ้ จังหวะแต่สองพันน่ะน้อง ไหลชิวๆไปก่อน เอ้ย bet เจ็ดสิบใจเย็น stop เลย stop เลย ถ้าไหลงี้ ไหลงี้ stop เลย แล้วพอมันขึ้นถึงพันก็ไม่มาละ นะนะตามที่ผมคิดไว้ ตามที่ผมคิดไว้เลยนะครับทุกคน เออไหลชิวๆไปก่อนอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นมาหมื่นหนึ่งแล้ว บ้านแบบชิวๆที่นิวยอร์ก แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับ ก็ ไหลชิวๆที่ฮาวายไปก่อนละกัน อุ้ยเห็นนะ พอมันขึ้นพันปุ๊บมันไม่มาแจกให้ผมต่อแล้วทุกคน สกูตเตอร์ไม่เข้าเลย ประเด็นอะประเด็นหลักในหลักเลยนะครับ ก็คือผมอยากได้ฟรีนั่นแหละ แต่มันไม่เข้าให้ผมเลยไง อยากรู้ว่าหน้าเกมมันจะเป็นยังไงนะ พอมันเข้าฟรีนะ ถ้าหาเล่นยากอยู่นะครับผมว่า แต่ก็ถ้าเราไปหวังแต่สกูตเตอร์นะครับว่ามันก็เราจะไม่ได้เงินไง ดูดิ ดูที่ผมไหลดิ ไหลชิวแหละทุกคน ไหลชิว เออ ไหลชิวจัด ไหลชิวจัด อืม เอ้ย สวยน้อง เอ้ย สวย ใบเฮ้ย สวยหน้ากาก โอ้ ไหลชิว แต่ผมก็ถามว่าผมอยากได้สกูตเตอร์ไหมผมอยากได้นะครับทุกคน แต่แม่ง มันไม่แจกให้อัวแล้วไง มันไม่แจกให้ผมเลยไงประเด็นน่ะ ประเด็นหลักในหลักเลยนะ ดูดิมันมาแค่ตัวเดียว อุ๊ย มาสองตัวแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วไง อืม เฮ้ยสวยน้อง เฮ้ยสวยน้องเฮ้ยจังหวะไหลชิว จังหวะไหลชิว จังหวะไหลชิว โอ้มะพร้าวมาหน่อยก็ไม่ได้ จังหวะไหลชิวแล้วไง แล้วก็จะไหลอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนจบนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะแตกร้าวแตกร่าน ในช่องสำรองมันจะแตกแน่นอนนะ ผมบอกเลยว่าในช่องสำรองผมจะไปสุดที่เท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ทุนเดิมนั่นแหละ ผมรู้สึกว่าใช้ทุนเดิมนั่นแหละมันจะจ้าบหลายเดอร์นะ เออ ใช้ทุนเดิมนั่นแหละมันจะจ้าบหลายเดอร์ดีนะ ขออนุญาตไหลไปอีกแป๊บนึง อืม ประมาณสองไม้ ผมหยุดเลยไม้นี้ผม ไม้นี้ผมพอเลย เอ้า อีกไม้หนึ่งแล้วกัน เออชี่ โอ้คิดว่ามันจะไหลชิว ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรบอกผมได้นะครับ หรือว่าสำหรับใครที่อยากเล่นตามนะครับ อยากไปเที่ยวฮาวายกับผมนะ ก็ลองไปหากด เล่นใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ฝากไม่มีขั้นต่ำถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ